สวัสดีพี่น้อง ป้องปายครับ <laughs> ยำยังเนาะเจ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 าะอยู่พุ่นน่ะ
ต้องกินข้าว
คือได้กินก่อนหมู่แล้วหมู่ก็มันได้อยู่
เอาเรียกที่
ป้าเบกตอนโซได้ยังกินมื้อนี่
กินข้าวหน้าไก่ย่าง
<laughs> หน้ามา <laughs> ป้าดเอียงเหลี่ยมหยาบๆอยู่อันนี้หวนแหม แม่นมาโปวดมาเหลียแถวพุทธป้า
ร้อยหนึ่ง
สะอ่อนแหวน <laughs> แหวนเป็ด
เขาเลยทวงข่อยหมด
ก็อยากจะก็บอกเนี่ยอันแนวเด็บอันเข็มกัดเจ้าแต่ว่าเห็นเป็นแหวน <laughs> ใครมาชนะเลย
ใจขึ้นล้ำข่อยเลยลืมถอด ปกติบ่
พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวครับ กับต่อโชคน้องพระเอกน้องเฟส
นี่ครับพี่น้อง
พระเอกสายส้นนางเอกไก่ย่างพระเอกไอ้
นิ้วเข่าลาย
ไก่ยะไอ้มะละก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
เป็ดกับมี่
มีเป็ดมีไก่พร้อม มีทุกอย่างครับอยู่นี่ หาการกินแต่แซ่บ
ก็ได้นัดหมายด้วยนี่มาพอกัน
นัดหน่อย
เป็นร้อยนัดกัน
ๆชี้พูดให้ปลาไม่ลายอยู่ตรงนั้น เขาปิด เพื่อใส่ส้นแล้วก็หัวมีหลายอยู่นี่เฟส
คนหาพากันคนหา
เอาเหรอพอน้องไก่ย่างคนคือขึ้นอยู่พุ่น อ้อมไปพุ่น
ที่จะมากินหยางอยู่เลย ข่าวหยัง
งาบ
ส่งตอบกันทางๆเด้อมาสิเด้อกินข้าวหยังข้าวเจ้า
กินข้าวละยา
หูอยู่ว่าข้าวเจ้าแต่ข้าวก็หยัง กับแต่หูอยู่เป็นกับหยังจังสิเด้อ
เกาเหลา
โอเค
เป็นส่วนรวมของคน
ป้าดมีเกาเหลาพร้อม แต่แซ่บเนาะ
กินหยังน่ะ
ข้าว
โอ้ยเขาหูอยู่ว่ากินข้าวนะข้าวหยัง
ข้าวเจ้า
โอ้ยเขาหูอยู่ว่าข้าวเจ้านะ
มีเรื่องอยู่
ข้าวเจ้านะข้าวเจ้ากินกับหยังนะ
อันนี้อะไรอะ เล็กเหรอ
กับเปี๊ยก
อุ้ยร้อนร้อนป้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่
กินข้าวกินแน่
มีแต่เล็กเลยเนี่ยมี
ป้าด เกี่ยงมิ้นลิน <laughs> อิ่มแล้วบ่กิตติพัฒน์
ใจน้ำเลยเด้อ
เออ
ขอบคุณพระเอกโลโก้ด้วยนะคะ ปรบมือพี่น้องโลโก้
ปั่นไปเถอะ
เออต้องแบบใจดีสิเหรอน้องโลโก้เนาะ
เป็นหนี้เขา เป็นหนี้เขา เป็นหนี้บอกไอ้1,000พุ่นอ่ะ ว่าไอ้ไปจ้าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกเลย สอนเลยหา
ผู้ใดมาไล่ลายพุ่นได้ช่อดอกไม้สีม่วงสีเหลืองสีแดงสีม่วงสีเทา หือ เป็นตะเบื่อเป็นตะนาย
อืม
ได้คักได้เนี่ย
โอ้ย
<laughs> ห้องไผ่ <laughs> สีม่วงของผู้ใด
เพราะว่าอันนั้นอันนี้ก็เบล
เอาติ บ้านของเจ้า ต่อโซ่ ฝากซื้อได้มัดหนึ่ง เอามัดหนึ่ง เออ
แล้วชัวกินน้ำไปเด้อ
<laughs>
กินน้ำไปเด้อ
บ่ซื้อดอกกินน้ำเนี่ย เอาโลนึง เขาจะกินอีหยังหวานๆอยู่ได้
บ้านๆไป
หวานๆอยู่ได้เดี๋ยวสิย่างเบิดทั้งบุญพี่น้องหมักลำไย บ่ข้ามไปดอก เอา3 โลแล้ว คนละเครื่องปั่นกัน อิ่มแล้วจะเดินทางพี่น้องครับ
จากโลกมันนี่
ฮะ9 โล แต่ว่าแดดค่ะค่ะแดดฮ้อนฮ้อน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่หมด
แต่มันที่ลาบอ่ะ
เจ้าอิ่มแล้วออกเดินทาง
นอนอยู่เป็นแบบ
ฮ้อนฮ้อนเนาะฮ้อนเอ้า โบ้ยอย่าว่า ไปพี่น้องครับ ออกเดินทางกันต่อ 9 กิโลครับ หลังจากที่เราไปกินข้าวมาพี่น้องก็มานอน ได้หมองพักนี้ครับ วัดป่า แดดฮ้อน ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้วนะครับ ต่อจากคลิปไปกินข้าวไก่ย่างก็ยังนอนหลับบ่ทันตื่น ตอนนี้ก็กำลังโกน <laughs> เนาะพี่น้องโอ้นอนดีมาเรา นี่ครับ อาบน้ำเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อยสิพากันออกไปงานพี่น้องหาอยู่น้ำต้นไม้พี่น้องเป็นยังไงน้อโศกหมานบ่น้อโศกหมานบ่ถือเลขบ่ครับผม ออกแล้ว เลข ออกงามอยู่ดอกแต่ห้องซื้อบ่ถือเนาะพี่น้อง เออนะครับ อาบน้ำแล้วนะครับ ก็คือเห็นพี่น้องห้องน้ำดีดีครับ อาบน้ำ โลโก้อาบแล้ว สิขอลองวิธีไปหาถ่ายคลิปหน้างานหน้าเวทีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คลิปบรรยากาศวันนี้เล่นที่สุรินทร์นะครับ พี่น้องไกลๆ มาให้กำลังใจ หรือพี่น้องมาบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ได้นะครับผม เนาะ เนาะครับ 20,000 พอเราคือหย่อนหย่อนซั่นเนาะ เข้าหลังเวที ป๊าด รถพระเอกเฟส ของลาวพุ้นนะ จักหยังเป็นหยัง ของหลายคน มานำกันสองสายส้นต่อโซ่ นี่ครับ บรรยากาศท่าต่อโซ่พระเอก ต่อโซ่พระเอกไอ้อาบน้ำนะครับ เข้าหลังเวที คุณสายชลเราก็นอนอยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่นำกัน แดดฮ้อนเอา มื้อนี้ไปลงกดไปซื้อพัดลมมา ฮ้อนไหมพี่น้อง นอนยิ้มหน่อยใหญ่อยู่นี่แล้ว เลขก็บ่ถืกดอก
เนี่ย
<laughs> เลขบ่ถืกเด้ ถืกเลขบ่
ถืกจ้า เห็นบ่เลข 5 ข่อย
เออ
ข่อยว่าเขาสิรูด 5 มันออก 50
เออเนาะ ในใบไม้นั่นบ่
เออ ใบไม้มัน 56
<laughs> งืดหลาย นี่นะครับ ได้พัดลมมาใหม่พี่น้อง มันฮ้อนหลาย นี่ ไปซื้อพัดลมมา ร้อน ก็เลย มันไม่ อากาศไม่เย็น แล้วที่ไปทอพัดลม เปิดพัดลม ยามเฮาเต้นเฮาหยังสิแหมครับ มันฮ้อน เนาะพี่น้องครับ เอาพ้อกันในงาน เดี๋ยวรบกวนไปถ่ายคลิปในงานต่อเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC แฟนคลับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดให้กำลังใจกันหลายๆ ครับผม นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้อง FC พลังฮักทุกท่านนำครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ไก่ย่างกำลังงัวเงียพุ้นนะ ลุกแล้ว นอนอิ่มนอนพี <laughs> นอนอิ่มนอนพีพี่น้อง <laughs> หาแนวกินในงานหมดแล้วครับ ของกินหลายอยู่นะครับ นี่เราก็มาพัก เราออกจากห้องพักก็คือเที่ยงเนาะ เราพัก เข้าพักแรกมันคือข้ามคืน เที่ยงกันเลย มานี่ รอ เลยได้มาอาบน้ำตัวนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง พ้อกันในงาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ